สวัสดีครับผมครูเอกสยามยุทธนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอท่ามวยไทยโบราณท่าหนึ่งนะครับ ที่ยังสามารถใช้ได้ดี ในกีฬามวยไทยปัจจุบันนะครับท่านั้นก็คือหมัดกลับหลัง ขว้างจักรนารายณ์นะครับ ขว้างจักรนารายณ์ มันก็จะใช้อยู่ได้หลายลักษณะนะครับลักษณะที่หนึ่งก็คือการหมุนตัว แล้วก็ ออกหมัดกลับหลังเลยนะครับโดยที่เท้าหน้า จะก้าวสับไปทางด้านในนะครับ แล้วก็กลับตัวหมุนนะครับ อาจจะเป็นการล่อหลอกก่อนก็ได้ครับล่อหลอกยกเข่าเหมือนว่าจะออกอาวุธอะไรสักอย่างแล้วก็วางเท้าแล้วก็กลับตัวหมุน หรือว่าจะใช้ในกรณีที่ เตะแล้วคู่สู้สามารถดึงหลบได้นะครับแล้วก็ กลับตัว หมุนหมัดกลับหลังนะครับ ลักษณะเตะหลุดไปก่อนนะครับ แล้วกลับตัวหมุนใช้หมัดกลับหลัง
เข้าเข็มนะครับ
นะครับ
หลังกลับมาป้องนี่ครับหมัดฟาด
อันนี้จะเป็นการใช้ไม้มวยไม้หนึ่ง รุกไปก่อน แล้วอาจจะคลาดเป้าหมาย แล้วก็ ใช้หมัดกลับหลังขว้างจักรนารายณ์ เป็นท่าต่อเนื่องหรือเป็นท่าแก้
แข้งขวาครับวันฉลองจอมโหดวางแข้งซ้ายขึ้นไปแข้งซ้ายวันฉลองครับนี่ครับ
หรืออาจจะใช้ในการหมุนตัวแล้วก็กลับหลังเลยก็ได้นะครับ ซึ่งก็ จะใช้ใน แต่ละจังหวะนั้นแตกต่างกันนะครับ
วันฉลองเลยครับ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นว่า
ขว้างจักรนารายณ์ครับจอมโหด
มันเกิดอะไรขึ้น
พลาดท่าลงไปฟังกรรมการนับ8ครับ
แล้วเราจะใช้ ตอนไหนนะครับ อันนี้เป็นการเตะหลุดนะครับ คนที่เห็นใช้บ่อยๆกับหมัดอันนี้ก็คือวันฉลองนะครับวันฉลองนี่เป็นมวยที่ออกเท้าออกตีนได้ดีนะครับ บางจังหวะเตะหลุดไปนะเขาก็จะหมุนตัวแล้วก็ใช้หมัดกลับหลังเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้นะครับขอฝากแอปพลิเคชันที่ผมเข้าไปมีส่วนร่วมในการสอนนะครับ คลิปมวยไทยโบราณแอปพลิเคชันมวยไทยไอยรินนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ